คนตอนนี้เป็นเวลาตี 5:30นะ ตี 5:30จริงๆ ตี 5:30เอ้ยไม่เห็นนาฬิกาหรอก ตี 5:30
เอาตังค์มาด้วยลูก
นี่ตี 5:30นะ เผื่อทุกคน
ตื่นขึ้นมาทำไม
ตื่นขึ้นมาทำไมทุกคนสงสัยไหม ตี 5:30เราตื่นมาทำของหวาน
มีลูกค้าสั่ง ของหวานใส่บาตร
มีลูกค้าสั่งของหวานใส่บาตรนะ
ตื่นมาช่วยย่า
นี่เราเพิ่งตื่น นะ
ตื่นขึ้นมาช่วยย่า
ตื่นขึ้นมาช่วยย่า
ก็ของหวานให้ลูกค้า
ใช่ เดี๋ยวเราขอไปเตรียมตัวก่อนนะทุกคน โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ ไป หน้าบ้านแล้ว เดี๋ยวให้มาดูนาฬิกาตรงนี้นะ นี่ เป็นเวลา ก็จะประมาณนี้นะเดี๋ยวขอ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเค ก็จะเป็นเวลาประมาณนี้นะ นี่ ไม่รู้6 โมงหรือตี 5แต่ว่า ตอนนี้ น่าจะตี 5นะ ยังไม่6 โมง ใช่ตอนนี้ตี 5:27แล้ว จะตั้งนาฬิกาปลุกไว้อะ นี่ หูยข้างนอกเย็นมาก
ดีมาก
ใช่ เอ้ย ลืมเอารองเท้าไปข้างในกลัวหมาคาบ อันนี้ เราไม่เคยลงคลิปตอนตี 5เลยอะ เอ้าแมวร้องอย่างเงี้ย อ้าวแหลม หมาเรามันเข้ามาอยู่ข้างในอ่ะทุกคน ย่า หนูแหลมมันเข้ามาอยู่ข้างใน นี่จะเป็นบรรยากาศของ ร้านขายของหวานแล้วนะ ในนี้มีน้ำแข็งใช่ไหม <laughs> นี่อันนี้ก็จะเป็นวุ้นนะอันนี้จะเป็น ลอดช่องหรือเปล่าไม่รู้อ่ะ อันนี้เป็นกะทิ อันนี้ลอดช่อง อันนี้เฉาก๊วยอันนี้ทับทิมกรอบนะทุกคน
แหลมไป
แล้ว
ไป
ตรงนี้ก็จะเป็นที่วางพวกนี้ เอาไว้ตรงนี้แล้วก็เอาน้ำแข็งมาใส่ไว้ตรงนี้ให้มันเย็นนะแล้วก็เอาถุงมาใส่นะ ถ้วยละ10 บาทของหวานกะทิสด10 บาทนะ ลอดช่องเฉาก๊วยทับทิมกรอบนะทุกคน เราไปเตรียมมาตั้งแต่วันศุกร์แล้วนะ วันนี้วันอาทิตย์ วันอาทิตย์ เราไปเตรียมตั้งแต่วันศุกร์แล้ว โอ้ย ง่วง เดี๋ยว ไปดู เดี๋ยว ขอตัวกลับกล้องก่อนนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูตอนเสร็จที่ตอนประมาณ6 โมงเลยนะ นี่คือของหวานหน้าตาตอนเสร็จนะนี่ เย็นๆเลย
มาดู
คือตอนนั้นลูกค้าสั่ง2 ถุงแล้วก็เลยตื่นมาทำแต่เช้าเลย อยากทำบ้างอะ
ตื่นมาเรียนรู้ตื่นมาหาประสบการณ์ดูนี่
นี่
อนุญาตตักสีอะไร
ใส่ทับทิมกรอบ ใส่ลอดช่องใช่ไหม
ใช่
แล้วก็ใส่
เฉาก๊วยชากังลาว
เฉาก๊วยเอาไม่ใช่ แล้วก็ใส่
ลอดช่องสิงคโปร์
ลอดช่อง ลอดช่องสิงคโปร์
ครบ3 อย่าง 4 อย่าง
ก็จะได้หน้าตาเป็นอย่างนี้นะทุกคน
ใส่น้ำแข็ง
แล้วก็ใส่น้ำแข็งด้วย
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ใส่น้ำเชื่อม
โอ้ยน้ำเชื่อม ทุกคนรู้ไหมตอนนั้นเราคิดว่าน้ำเชื่อมมันเป็นซุปอะเมื่อวานอะตอนเช้าอะแล้วก็เลยนึกว่าย่าทำซุปข้าวต้มให้ <laughs> ใช่ไหมย่า
แล้วก็ใส่กะทิ
ว้าวกะทิ
น่ากินจัง
ย่าอยากกินเองแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
นี่
นี่คือของหวานหนึ่งชุด
ย่านอนหลับไม่ตื่นย่านอนไม่หลับตั้งแต่ตี 2เลยใช่ไหม
ไม่นอนไม่หลับเลยย่าแก่แล้ว
นี่ น่ากินมาก
นี่คือหน้าตาของหวานหนึ่งชุด
เราชอบกินลอดช่องกับทับทิมกรอบ <laughs> และนี่ก็จะเป็นหน้าตาร้านขายน้ำนะ ขายเครื่องดื่ม soft drink her thank you แล้วก็เครื่องดื่ม ราคาของเครื่องดื่มนะ ก็จะมีเป็นโค้กกระป๋อง 20 กระป๋องคือ 20 หมดเลย กาแฟกระป๋องก็ 17 M100 กับกระทิงแดง 12 เจเล่ก็ 12 S 10 เย็นเย็นโออิชิ 10 น้ำเปล่าก็ 10 นะ เดี๋ยวเรามาดูข้างใน กัน นี่ จะมีเป็น โออิชิ อิชิตัน 10 บาท พวกนี้จะ 10 บาทหมดเลย อันนี้ก็ 10 บาท 10 บาทเนี่ยจะอยู่แถวๆข้างบนนะ อันนี้ก็ 10 บาท อันนี้ 20 นะ อันนี้ก็ อันนี้ 12 M100 กับเจเล่ เดี๋ยว มันชอบปิดเอง เซเว่นอัพกับสิงห์แดงก็20 บาท กระป๋องนี้20 บาทหมดเลย คาราบาวแดงและ M100 ตรงนี้12 บาท กาแฟกระป๋อง17 บาทนะทุกคน แต่อันนี้เราไม่ขายนะ อันนี้เอาไปใส่ตู้เย็นไว้เฉยๆใช่ไหม ย่าเอาเซี่ยงไฮ้ไปใส่ตู้เย็นเฉยๆใช่ไหม
แจกลูกค้า
แจกลูกค้าเหรอ
ค้าหน้าบ้านแจก
ว้าว
ผู้ใหญ่บ้างเด็กบ้าง
น่ากินมาก นี่ น่ากินมากอะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปหน้าบ้านก่อนนะ มันวิวสวยดี เอารถมอเตอร์ไซค์ตันอีกเลย เอาเปิดแฟลชอีกเลย และนี่ก็จะเป็นมาม่าครับนะ ให้ลูกค้าต้มเองนะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องทำน้ำร้อน แล้วก็กาแฟนะ กาแฟ7 บาทนะ แล้ว คือ ร้านเราขายอาหารตามสั่งด้วยนะ ย่า บอกท่านผู้ชมซิย่าขายอะไรบ้าง
อาหารตามสั่งเหรอคะดูตามป้ายเลยค่ะ
นี่อาหารตามสั่งนะทุกคนเดี๋ยวเปิดแฟลชให้ไม่รู้เดี๋ยวเปิดไฟ จะม
ราคาถูกค่ะ
ี ผัดกะเพราหมูสับหมู
เศ รษฐีจัง50 บาทอิ่มจนเหลือจาน
นี่ จะมีเป็นตามนี้เลยนะทุกคนอ่านเอานะ นี่ โอเค เดี๋ยวเราจะ <laughs> นั่งรอ6 โมงหรือไม่ก็ทำอะไรรอนี่แหละ เดี๋ยวไปเจอกันตอน6 โมงนะ โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย